ณ ป่าลึกอันร่มรื่นแห่งหนึ่ง มีเนื้อผู้หนึ่งชื่อ นันทิยะ อาศัยอยู่กับบิดามารดาที่แก่ชรา ด้วยความกตัญญู เขาดูแลพ่อแม่ไม่ห่างแม้สักวันเดียว
ลูกเอ๋ย เจ้าช่างเป็นเนื้อที่ดีแท้ ดูแลพ่อแม่ไม่เคยขาด
พ่อแม่คือชีวิตของลูก หากไม่มีท่าน ลูกก็ไม่อาจอยู่ได้
วันหนึ่ง พระเจ้าโกศลเสด็จออกล่าสัตว์ พร้อมข้าราชบริพารไล่ต้อนฝูงเนื้อให้เข้าไปอยู่ในคอกใหญ่ ความโกลาหลแผ่ไปทั่วทั้งป่า
เร็วเข้า ไล่เนื้อไปทางโน้น อย่าให้พลาด
ลูกเอ๋ย เราจะทำอย่างไรดี
เนื้อนันทิยะรู้ชะตาตนดี เขาจึงเลือกเสียสละเพื่อพ่อแม่ ลุกขึ้นกราบลาพร้อมน้ำตาอาลัย
พ่อแม่จงรีบหนีเถิด ลูกจะเข้าไปแทนในคอกนั้น ชีวิตลูกนี้ยอมแลกได้
อย่าเลยลูก เราอยู่กันอย่างนี้เถิด
เนื้อนันทิยะเดินเข้าสู่คอกเนื้ออย่างสงบ เขายอมถูกจับเพื่อให้พ่อแม่มีชีวิตรอด เวลาผ่านไป พ่อแม่เนื้อยังห่วงใยลูก พวกเขายืนรอใกล้ทางเดิน จนพบพราหมณ์ใจดีผ่านมาพอดี
ท่านพราหมณ์ หากท่านไปเมืองสาเกต ช่วยบอกลูกเราชื่อนันทิยะ ว่าพ่อแม่คิดถึงเขาเหลือเกิน
ได้สิ ข้าจะนำข่าวนี้ไปบอกเขาให้ถึงที่
พราหมณ์เดินทางไปถึงคอกเนื้อ และแจ้งข่าวจากพ่อแม่ให้แก่นันทิยะ
ลูกเอ๋ย แม่เจ้าแก่ชราแล้ว พ่อเจ้าก็ร่วงโรย อยากเห็นหน้าลูกอีกสักครั้ง
ข้าอยากไป ข้าคิดถึงพวกท่าน แต่ข้ากินน้ำ กินหญ้าของพระราชา ข้ายังติดบุญคุณ ไม่อาจละทิ้งไปได้
ถึงคราววาระของนันทิยะ พระเจ้าโกศลเสด็จมายิงเนื้อ แต่ภาพเบื้องหน้านั้นกลับสั่นคลอนใจของพระองค์
เพราะเหตุใดเราจึงยิงไม่ได้
ข้าแต่พระองค์ จงปล่อยลูกศรเถิด ข้าพร้อมแล้ว
มิอาจทำได้เลย เนื้อผู้มีเมตตาเช่นเจ้า เราควรให้อภัย
ด้วยจิตแห่งเมตตาพระราชาทรงปล่อยฝูงเนื้อทั้งหมดและตั้งมั่นในศีลธรรมตั้งแต่นั้นมา
ขนาดท่อนไม้ยังรู้คุณธรรมของเจ้า เราเป็นคนกลับไม่รู้ ขออภัยเถิดเนื้อผู้ประเสริฐ
ข้าขออวยพรให้พระองค์เจริญด้วยธรรมและเมตตาเสมอไป
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเกิดเป็นคนควรรู้จักให้อภัย